รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ DIY Club คลับสำหรับคนรักงาน DIY นะคะ ใครที่ชอบงานสร้างสรรค์นะคะ แนะนำเลยว่าจะต้องติดตามกันไว้เลยนะสำหรับรายการของเราค่ะ เพราะว่าเราจะมีนะคะงาน DIY สร้างสรรค์หลากหลายมากๆเลยมาให้คุณได้ลองทำไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างวันนี้นะคะเอาใจสำหรับใครที่มีความรักในน้องหมาน้องแมวหรือว่ารักสัตว์นะคะ เป็นแบบนางงามอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน อยากจะทำของขวัญให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเอง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะวันนี้เมย์จะชวนทุกคนค่ะ มาทำปลอกคอใส่ให้กับน้องหมาน้องแมวของเราแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้นะคะน้องบูบูเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้เลย <laughs> นะคะบูบูวันนี้บูบูมานะคะ ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะน่ารักมากเลยรอก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจะให้รางวัลให้ขนมนะคะ นี่ได้ขนมเป็นค่าตัวไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัว ปลอกคอนะคะที่ออกแบบมาเป็นดีไซน์เป็นเหมือนกับผ้าพันคอแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็สามารถที่จะออกแบบให้แบบมี2สีนะ มีแบบด้านนี้เป็นสีหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้เป็นอีกสีหนึ่งเวลาใส่เผื่อแบบบางทีเราเบื่อเบื่อเราอาจจะแบบพับเอาด้านนี้ออกแบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหมใส่เป็น2สีได้เลย 2 in 1 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชวนเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะทำผ้าพันคอให้กับสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ มาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างแน่นอนค่ะว่าเรามาทำงานประดิษฐ์ที่เป็นงานผ้า เราก็จะต้องมีผ้านะคะ ซึ่งตัวผ้านะคะเมย์ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นผ้าแบบเหมือนกับผ้าคัตตันที่เขาแบบอยู่ทรงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ออกมาแล้วสวยแบบนี้แล้วก็ไม่ระคายเคืองกับผิวของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ พอได้ผ้าแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีตัวล็อกแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับเป็นตัว ติดปลอกคอของเรานะคะ เป็นตัวล็อกแบบนี้จะได้ใส่ได้ง่ายนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตัวล็อกเนี้ยขนาดของตัวล็อกขึ้นอยู่กับ ขนาดของน้องหมาน้องแมวของเรานะคะ ของสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเผื่อว่าน้องหมาตัวใหญ่ก็อาจจะขยายใหญ่ขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ มาทำกันเลยดีกว่า ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะทำไซส์ขนาดไหนนะคะ วิธีการทำเราก็จะต้องวัดรอบคอของน้องหมาของเราก่อนนะคะเดี๋ยวจะวัดให้ดูแบบนี้นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23-24 ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องรัดแน่นมากนะคะ เดี๋ยวน้องหายใจไม่ออกนะคะ คลายออกมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ให้หลวมๆหน่อย เขาจะได้แบบใส่สบายหน่อยนะคะก็ประมาณนี้พอเราได้ความยาวประมาณนี้แล้วนะคะเราก็จะทำ pattern โดยการบวกความยาวเพิ่มขึ้นไปไว้สำหรับกลับด้านเพื่อจะสอดเข้าไปในนี้นะคะเราก็กลับด้านมาเย็บ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องเผื่อความยาวออกไปอีกนะคะ ก็เมย์ก็จะเผื่อความยาวออกไปอีกประมาณ2เซนครึ่ง ทั้งสองข้างนะคะ ก็เท่ากับว่า2เซนก็คืออีก5เซนเพราะฉะนั้นความยาวของคอของรอบคอของน้องหมาของเรานะคะ24 แล้วก็บวกไปอีก5เป็น29เมย์เผื่อไปเลยเป็น30ละกันนะคะ ก็ เผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดนะคะ ก็ประมาณ30เซนประมาณนี้ นี่คือไซส์หมาที่เป็นไซส์แบบไซส์เล็ก XS อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับพอได้ไซส์ XS แบบนี้แล้ว ใครที่อยากจะแบบอุ้ยไม่อยากวัดแล้วอะแบบเอาตามที่แบบเมย์ทำเลยได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่าก็ให้เพิ่มขนาดเป็นนิ้วขึ้นไปนะคะ เช่นไซส์ S ก็เพิ่มขึ้นไปอีกนิ้วหนึ่งรอบแบบว่าทั้งความยาวแล้วก็ตัว pattern อื่นๆนะคะ ก็เพิ่มไปอีก1นิ้วได้แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ หรือใครจะวัดขนาดจากคอก็ได้ก็ได้ตัว pattern นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวปลอกคอหรือว่าเป็นตัวสายปลอกคอนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวผ้าพันคอที่เป็นแหลมๆลงมาแบบนี้นะคะ เวลาที่เราทำนะคะไซส์เนี่ยเราก็จะ วัดนะคะเข้ามา ด้านในให้เขาอยู่ประมาณกึ่งกลางแบบนี้ แล้วก็เหลือขอบไว้นิดนึงเพื่อไว้สำหรับเย็บกลับด้านนั่นเองนะคะอันนี้เมย์วัดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 29-30 เซนนะคะ ความยาวก็ความยาวเท่ากับรอบคอนะคะ แล้วก็บวกไปอีกข้างละ 2.5 นั่นเองนะคะ ส่วนความกว้างจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยนะ ตัวล็อกว่าตัวล็อกของเราอ่ะมีขนาดความกว้างเท่าไหร่ แล้วก็วัดให้เล็กกว่าตัวล็อกนิดนึงเวลาเย็บออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้สอดได้นะคะ อันนี้ส่วนตัวที่จะทำเป็นผ้าพันคอตรงนี้นะคะ อันนี้คือไซส์แบบไซส์เล็กสุดนะสำหรับน้องหมาแบบเป็นลูกหมาหรือว่าเป็นน้องแมวนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 5 นิ้วนะคะ 5 นิ้วความสูงตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ 10 นิ้วนะ ใครที่จะทำไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เราไม่มั่นใจในการที่จะไปวัดเองก็สามารถเพิ่มจากขนาดที่เมย์บอกไปเนี่ยไซส์ M ก็เพิ่มไปอีกข้างละ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นไปเป็นนิ้วเป็นนิ้วขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ด้วยความที่เราจะต้องเอาไปวาดใส่กระดาษ อันนี้มันเป็นกระดาษที่ค่อนข้างนิ่มเพราะเป็น A4 เมย์ก็เลยขออนุญาตแบบเอามาใส่เป็นกระดาษแข็งขึ้นนิดนึง เพื่อจะได้แบบว่าทำวาดลงบนผ้าได้ง่ายนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานด้วยนะคะอ่ะมาทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเมย์จะเริ่มจากตัวที่เป็นสายนะคะ หรือว่าเป็นตัวปลอกคอตัวนี้นะคะก่อนนะคะ จะทำตัวนี้ก่อนก็คือเป็นตัวยาวๆเมื่อกี้เนอะที่ยาว 30 เซนนะคะ โดยการเมย์จะใช้เป็นลายนี้นะ เป็นลายที่เป็นด้านนอกที่โชว์เพื่อจะได้เป็นลายเดียวกันเวลาที่เขาใส่นะคะ เราก็วัดขนาดเลยเมย์ทำ pattern ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถนำตัว pattern มาวางได้เลย เราก็นำตัว ปากกาหรือดินสอเขียนผ้าก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นแบบตรงๆแบบนี้มันก็จะใช้ไม้บรรทัดวางเนาะ เราก็ตัดออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือเผื่อผ้าไว้นะคะ เพราะว่าแบบที่เราทำมา pattern ที่เราทำมานะคะ เป็นขนาดที่เผื่อผ้าในการเย็บไว้แล้วนะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ไว้เป็นตัวปลอกคอนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวที่เป็นตัวคล้ายๆสามเหลี่ยมลงมาเหมือนผ้าเช็ดหน้านะคะ เราจะตัดทีเดียวเลย 2 อันโดยการวางผ้านะคะ ประกบกัน วิธีการวางเรานำหน้าถูกนะคะ หน้าที่ถูกเนี่ยตรงนี้นะคะจะเป็นด้านถูกนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่แบบว่าเอาไว้เก็บนะคะ เราจะเอาด้านถูกกับด้านถูกนะคะ ประกบด้วยกันนะคะ ประกบกันไว้แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวแพทเทิร์นที่เราทำเอาไว้นะ มาขีดลงไปบนผ้านะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเข็มกลัดนะคะ เข็มหมุดนะคะ มากลัดเอาไว้เพื่อที่เวลาเราตัดผ้าเนี่ย ผ้าเขาจะได้ไม่เลื่อนหรือว่าไม่เคลื่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมย์ก็จะตัดเลยนะคะ ตรงนี้อาจจะมีแบบตรงไหนที่มันไม่เท่ากันเราก็เก็บรายละเอียดหน่อยนะ เราก็จะได้นะคะตัวที่จะทำเป็นผ้าพันคอที่ห้อยนะคะที่เอาไปสอดกับตัวปลอกคอแบบนี้นะคะเราก็จะเย็บนะคะ เย็บ ติดกันแล้วก็เหลือช่องว่างไว้สำหรับกลับผ้านะคะเหลือช่องว่างเอาไว้สำหรับกลับผ้านั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะเย็บนะคะโดยการประกบแบบนี้นะคะทำเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็เย็บให้ห่างเข้ามาประมาณครึ่งเซนหรือว่า 0.5 เซนนะคะ แล้วก็กลับด้านมาทีนี้วิธีการกลับผ้าถ้าเกิดเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันกลับง่ายเนาะแต่พอมันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเป็นเส้นยาวๆแบบเนี้ยบางคนบอกโอ้โห ไม่อยากจะกลับผ้าเลยมันกลับยากเหลือเกินทีนี้เรามีเทคนิคใหม่นอกจากที่แบบว่าเราเย็บไปก่อนเลยแล้วก็ใช้ตัวตะเกียบนะคะหรือว่าไม้แหลม ใช้ในการ กลับด้านผ้านะคะก็ได้ ตัวกรรไกรนะคะกลับผ้าเนี่ยเนื่องจากว่ากรรไกรกลับผ้าเขาก็มีความยาวแบบแค่ระดับหนึ่งเนาะเห็นไหมถ้าเผื่อเราเย็บไปจนสุดเนี่ยมันก็จะกลับยากเหมือนกันนะคะเวลาที่จะดึงกลับมานะเพราะฉะนั้นวันนี้มีอีกหนึ่งเทคนิคมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับชาว DIY Club นะคะนี่เขาจะเป็นการกลับผ้าแบบว่าใช้เชือกนะคะในการกลับผ้าโดยเราจะนำเชือกนะคะที่มัดปมแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องมีความยาวกว่าผ้าที่เราจะเย็บนะคะแล้วเราจะนำปมตรงนี้เนี่ยวางไว้แบบนี้ให้ตัวปมเขาเกินขึ้นมานะคะแล้วก็เย็บติดตรงนี้ค่ะ ใช้จักรนะคะเย็บติดให้ตัวเชือกเนี่ยเขาไม่ขยับไปไหนพอเราเย็บจนสุดแบบนี้แล้วเราก็จะมาดึงหางตรงนี้นะคะดึงหางที่เหลืออยู่ตรงนี้แล้วก็รูดกับผ้าได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปที่ขั้นตอนการเย็บกันนะคะก็จะต้องมี จักรนะคะ อ่ะเราจะเริ่มจากการเย็บให้ตัว ด้ายนะคะ ติดกับผ้าก่อนนะคะโอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ ตัดเชือกเราก็จะเนี่ยค่ะเย็บตัวนี้แต่เขาจะเลื่อนได้แล้วเวลาพอเลื่อนได้ปุ๊บเนี่ย ตรงเราก็ทำปมเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเวลาเรากลับผ้าเราก็จะกลับได้ง่ายขึ้นแต่ว่าเขาจะไม่หลุดไปไหนนะคะอ่ะ ต่อมาเราก็จะเย็บนะคะโดยเอาด้านถูกไว้ข้างในนะคะพับครึ่งแบบนี้แล้วก็เย็บขอบผ้านะคะให้ติดกันนะคะโดยเว้นห่างประมาณ 0.5 เซนหรือว่าครึ่งเซนนั่นเองค่ะ ก็ตอนเย็บนะคะต้องคอยจับตัวเชือกเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าระวังตัวเชือกเขาจะโดนเย็บทับไปแล้วเดี๋ยวมันจะรูดไม่ได้นะคะ ก็ไล่ไปเลยค่ะ ประกบนะคะ พับครึ่งแล้วก็ เย็บขอบนะคะ 0.5 ไปจนสุดเลยนะ พอถึงสุดผ้าเราก็ย้ำ กลับมานิดนึง แล้วก็ตัดเชือก เอาละค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ติดกันแบบนี้แล้ว เราก็จะกลับผ้าออกมา เหมือนเทคนิคที่เราบอกนะคะ นี่ค่ะ หางตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงอย่างนี้ลงมาเลย เห็นไหมคะว่ามันจะเริ่มย่นเข้าไปข้างใน ค่อยๆลูดนะคะ ฟืบนี่ ค่อยๆช่วยลูดเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่มาแล้วโผล่มาแล้วนะคะ ก็กลับได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องคอยใช้ตะเกียบงัดอะไรแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยเลาะเอาด้ายออกเห็นไหมคะ เขาก็จะหลุด เราก็ตัดนะคะ ตัวด้ายทิ้งไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาคลี่นะคะ ช่วยเขาให้เขาเนี่ยเซตตัวนิดนึง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ นะคะ ก็ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้ตัวตะเข็บนะคะ เขา ชิดขอบที่เราเย็บเอาไว้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยมันจะยังป่องๆอยู่ใช่ไหม เราก็จะมาเก็บงานโดยการเย็บนะคะ ขอบตรงเนี้ยประมาณ 2 มิลเนาะ ประมาณ 2-3 มิล เย็บให้เขาเนี่ยอยู่ตัวทั้งสองข้างเลยเพื่อให้ตัวเชือกเขาแบนนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ มา เราก็จะมาเย็บนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดงาน คอยใช้มือประคองไว้นะคะ เขาจะได้ไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมานะ พอสุดปลายแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ เนี่ยเราจะเห็นไหมคะว่าเขาจะแบนขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ทรงมากยิ่งขึ้น แต่ทีนี้ตรงนี้ก็จะยังป่องๆอยู่นะคะ เราก็จะ มาเย็บเก็บรายละเอียดเช่นเดียวกันค่ะ ต้องกะสองข้างนะ ให้มีความห่างเท่าๆกันนะคะ จะได้สวยงามเนาะ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พอใกล้จะสุดแล้วเราต้องแบบช้านิดนึงนะ เพราะว่าตรงปลายเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราเย็บเร็วไปมันจะดิ้นได้นะคะ เรียบร้อย อ้าว เราก็จะได้เป็นนี่ค่ะ เป็นเชือกแบบนี้นะคะ เหมือนปลอกคอแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ เราอาจจะยังไม่ต้องเย็บนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราลอยเข้าไปกับตัวล็อกแล้วเนี่ย เราจะค่อยพับ แล้วก็เก็บรายละเอียดแบบอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ mark ไว้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปร้อยใส่กับตัวล็อกนะคะ เราจะ mark เข้าไปสักประมาณ 2.5 หรือว่า1เซนครึ่งนะคะ 1 นิ้วครึ่งนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะต้องมีระยะในการพับนะคะ แล้วก็พับทบเก็บปลายผ้าอีกทีหนึ่งนะ mark ไว้นิดนึง ให้รู้ว่าเราจะเอาตัวล็อกไว้ประมาณตรงนี้แหละ สองข้างเลยนะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่ตัวล็อกนะคะร้อยเข้าไป โดยให้ตัวที่เราจะเก็บอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ที่เรามาร์กเอาไว้เมื่อกี้นี้เนาะ ตรงนี้นะคะนิดนึงเราก็จะใช้ตรงนี้แหละเป็นตัวที่พับนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดตรงนี้ด้วยการพับเก็บตรงส่วนที่มันอาจจะลุ่ยได้นะคะพับเก็บเข้าไปข้างใน ประมาณ1เซนนะคะ แบบนี้แล้วเราก็เย็บ ติดนะคะ เป็นการเก็บรายละเอียดของตัว ปลอกคอนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้ข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดก่อนนะ ได้ที่โผล่ออกมานะคะเราก็เย็บเก็บรายละเอียดนี่ค่ะก็ได้แบบนี้แล้วข้างหนึ่งนะคะเราก็ทำแบบนี้กับอีกข้างหนึ่งแต่ว่าอันนี้เราจะยังไม่เก็บตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องร้อยตัวผ้าพันคอของเราเข้าไปก่อนทีนี้เราจะพักตัวนี้เอาไว้ก่อนนะคะแล้วมาเย็บตัวผ้าพันคอของเรากันนะคะที่เราประกบข้างไว้แบบนี้เราจะเหลือนะคะช่องตรงกลางนะคะไว้ประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งเพราะว่าอันนี้จะเหลือกว้างหน่อยเพราะว่าชิ้นงานเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะจะได้กลับด้านได้ง่ายนะคะ มันจะ เหลือไว้ประมาณนิ้วครึ่งแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะก็ทำมาร์กไว้เรียบร้อยเราก็จะไปเย็บให้เขาติดกันแล้วเดี๋ยวมากลับด้านนะคะ ก็เย็บตามขอบไปเลยนะคะเว้นประมาณ ครึ่งเซนเหมือนเดิม ก็ย้ำอีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะก็คือเย็บทุกด้านประกบทุกด้านให้ติดกันหมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมากลับผ้ากันนะคะใช้กรรไกรกับผ้านะคะช่วยก่อนกลับผ้าแน่นอนเราจะต้องมาขลิบผ้าก่อนเพราะว่าเรามีส่วนที่เป็นมุมเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อที่ว่าเวลากลับไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เป็นไตนะคะอย่างอันนี้นะคะเป็นมุม หัวมุมแบบนี้เราก็จะตัดเฉียงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอย่างนี้ตัดเฉียงไม่ได้เราจะใช้วิธีการก็คือตัดเข้าไปให้ใกล้กับตัว มุมที่เราเย็บมากที่สุดนะคะตรงนี้ แต่อย่าให้โดนด้ายนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุ่ยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ พอเราขลิบเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับผ้ากันค่ะ กลับผ้าออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเวลาเราขลิบผ้าเนี่ยเวลาเรากลับผ้ามาแล้วเขาจะไม่เป็นไตนะคะไม่เป็นไตแข็งๆนะคะ นี่นะคะพอเรา กลับผ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเหลือส่วนตรงนี้ที่เดี๋ยวเราจะมาเย็บ เก็บงานกันนะคะทีนี้พออย่างเงี้ยมันจะยังป่องๆอยู่เห็นไหมคะเราก็จะใช้วิธีเดิมเหมือนกับขั้นตอนอันนี้เลยก็คือเราจะเย็บตามขอบนะคะเก็บขอบเพื่อให้เขาอะเรียบนะคะแล้วก็แบนสวยงามไม่ป่องๆแบบนี้นะ เย็บจนแบบว่าปิดขอบตรงที่เรากลับผ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้นะคะผ้าที่เขาแบนเรียบแบบนี้เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึง เห็นไหมคะจากที่เมื่อกี้ผ้าเขายังพองๆอยู่นะตอนนี้เขาก็แบนเรียบเหมือนไปแบบเหมือนเอาไปรีดมาเลยนี่แบนเรียบแบบนี้สวยงามเลยนะคะขอบสวยงามแบบนี้นะคะเราจะเห็นความกว้างตรงนี้นะคะที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็นความกว้างที่เราจะพับเข้าแบบนี้นะคะประกบให้ตัวมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้เนี่ย เสมอกันแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเย็บนะคะให้เป็นตัวที่ไว้สำหรับสอดตัวสายที่เราเย็บเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เย็บติดกันตาม นี่ค่ะตามเส้นตรงนี้ได้เลยนะคะจะได้แบบเป็นเส้นเดียวกันไม่มีหลายเส้นเนาะ แบบนี้นะคะได้ออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะมาตัดเก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึง พอเราได้แบบนี้แล้วเห็นไหมคะมันก็จะมีช่องนะคะให้สำหรับสอดตัวนี้เข้าไปนะคะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมคะเราก็แบบว่าได้เป็นแบบอย่างนี้แล้วแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะอีกด้านหนึ่งเพื่อนำตัวที่เหลือนี่นะคะสอดเข้าไปแล้วก็จะได้เก็บงานกันนะคะ แบบนี้นะคะเราก็ร้อยแบบนี้แล้วเราก็จะมาเก็บงานนะคะตรงนี้ เย็บเก็บงานแบบนี้นะคะพับลงมา แล้วก็พับประมาณ1เซนนะคะ พับลงมา1เซนแบบนี้นะเพื่อเก็บงานให้ตัวปลายด้านในที่มันจะรุ่ยๆนะคะอยู่ด้านในแล้วเราก็เย็บเก็บรายละเอียดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ออกมาแล้วเป็นปลอกคอแบบนี้เลยแต่เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะ เห็นไหมคะได้ออกมาแล้วค่ะเป็นปลอกคอที่แบบนี่มีความเก๋จะมีแบบ2ลายอยู่ด้านในถ้าวันไหนแบบเบื่อเบื่อก็สามารถพับนะคะ แล้วก็เอาด้านสีเขียวตรงนี้ออกมาแบบนี้ได้ด้วยนี่ใส่ได้แบบ2สี2แบบแบบนี้เลยเห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนผ้าพันคอหรือปลอกคอให้กับน้องหมาน้องแมวที่เรารักได้แบบสนุกสนานเหมือนเวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบเป็นแฟชั่นอย่างนี้เลยอะยังไงก็ลองดูนะคะลองจับคู่สีผ้าดูรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าน้องหมาน้องแมวก็จะชอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอากิและก็ช่วง DIY Tips นะคะ ที่จะมาแชร์ทิปเล็ก ๆ น้อย ๆ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ episode ที่ 14โอ้โห episode นี้นะคะจะมาพูดว่าแพลตฟอร์มไหนนะคะ เหมาะสำหรับคุณนั่นเองค่ะอากิเองก็เป็น content creator นะคะทำคอนเทนต์อยู่บน TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าลืมไป Follow นะ <laughs> แต่เพราะฉะนั้นก็คือจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแค่ 2 แพลตฟอร์มนี้นะคะ character หรือว่าความมีการมีเขาเรียกไงคะ ตัวตนของแต่ละคนเนี่ย ก็แตกต่างกัน พอสมควรแล้วนะคะ นี่ยังไม่รวม Instagram Facebook นะคะเอา Twitter อีกนู่นนี่นั่นนะคะ คือแต่ละแพลตฟอร์มเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาเน้นกันที่ YouTube กับ TikTok นะคะอ่ะสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากจะทำวิดีโอนะคะ อ่ะแต่วิดีโอเราควรจะเป็นวิดีโอสั้นหรือวิดีโอยาวดี แนวตั้งแนวนอนทำแบบไหนดีอ่ะสับสนใช่ไหมคะอ่ะอากิอยากจะให้มองว่าถ้าเกิดแบบว่าอย่าง Facebook กับ Instagram เนี่ยน่าจะเป็น อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เอาสิ่งที่เราทำบน YouTube หรือ TikTok เนี่ยไปแชร์อีกทีแล้วกันนะคะ ยกเว้นเรามีเวลาเราถ่ายภาพนิ่งสวยๆด้วยก็เข้าไปลง Instagram เพิ่มเติมได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาเราอยากทำวิดีโอเป็นหลัก แต่ว่าทำอันไหนดีอ่ะ ง่ายๆเลยค่ะ สมมุติเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ถามตัวเองก่อนเลยค่ะว่า ฉันเป็นคนแบบว่าสวยๆ ภาพนิ่ง แบบว่านายแบบนางแบบแบบว่าโอ้ไปเที่ยวแล้วก็แบบว่าถ่ายรูปสวยๆ ถ้าอย่างนั้นแนะนำ Instagram เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คุณอยากจะให้โลกได้รู้ถึงตัวตน ฉันเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันเป็นคนที่เต้นเก่ง ฉันเป็นคนที่ตลก ฉันเป็นคนที่มี energy งั้นเน้นภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ ตัวตนที่สนุกสนานเนี่ย TikTok อาจจะเหมาะและก็ชัดเจนนะคะในเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า แต่ความจริงแล้วฉันมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะพอสมควร ข้อมูลเริ่มเยอะแล้ว ถ้าข้อมูลเยอะเริ่มมีรายละเอียดเยอะ YouTube ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อากิจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดเราสามารถทำวิดีโอ ในฟอร์มแบบยาวได้แล้วเนี่ย เราสามารถตัดต่อนะคะ สมมุติวิดีโอเรายาว 10 นาที เราเอาส่วนที่เป็นแค่ไฮไลท์เนี่ยมาตัดเป็นวิดีโอสั้นแล้วมาลง TikTok ก็ยังได้เลยนะคะ วิธีทำแบบนี้จะทำให้เราไม่เสียเวลาในการถ่ายทำนะคะ ในขณะที่เราสามารถมีคอนเทนต์สำหรับ 2 แพลตฟอร์ม และยังเอาไปแชร์ต่อใน Facebook หรือว่า Instagram ได้ด้วยนั่นเองค่ะอันนี้ประหยัดเวลาใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณจะบอกว่า แต่ถ้าเป็นธุรกิจล่ะ เราควรจะมีแบบไหน Basic เลยนะคะอากิเชื่อว่าการที่มีธุรกิจเนี่ยเราอยากจะเล่าหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับองค์กร หรือว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหมคะอากิแนะนำให้เปิดช่อง YouTube นะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นข้อมูลอะไรที่มีความยาวหน่อยนะคะ ลง YouTube นะคะ ส่วนไหนที่ตัดลง TikTok ได้ก็ตัดลง TikTok แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหากมีเวลาสมมุติว่าวันนี้เรานัดกันถ่ายทำวิดีโอ YouTube นะคะ ในระหว่างการถ่ายทำเนี่ยเราอาจจะมีแบบว่าถ่ายเล็กๆ น้อยๆ เป็นกึ่งๆ แบบว่า behind the scene หรือว่าเป็นการแบบว่าสมมติพรีเซนเตอร์เราเล่นกับผลิตภัณฑ์เราถ่ายพวกอะไรแบบเป็นคลิปสั้นๆ โดยเฉพาะสำหรับ TikTok ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายหนึ่งครั้งเนี่ยแนะนำให้ plan ไปเลยค่ะว่าเราอยากถ่ายอะไรบ้าง ถ่ายตัวรีวิวสินค้าเสร็จเราจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว ในขณะเดียวกันก็แอบสร้างคอนเทนต์เต้นๆกับผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อเอาไปลง YouTube เอาไปลง TikTok ด้วยไหมอะไรอย่างนี้ คือถ้าเราสามารถวางแผนการถ่ายทำของเราได้เนี่ยเราจะมีคอนเทนต์เยอะมากที่เอาไปลงได้แทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบตายตัวค่ะว่าแพลตฟอร์มนี้ดีกว่าแพลตฟอร์มนี้อยู่ที่วิธีการใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมีไว้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มอากิจะบอกก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราไม่ได้มีข้อมูลเยอะและในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะ TikTok ก่อนเลย แต่ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีข้อมูลเยอะ YouTube ก่อนเลย แต่ถ้าเป็นบริษัทเน้นแนะนำเลยค่ะว่าเปิดทั้ง 2 ช่องเลยดีกว่าค่ะ ส่วน Instagram กับ Facebook เนี่ยยังไงก็ต้องมีไม่มีไม่ได้ แต่ทีนี้จะลงภาพนิ่ง จะลงวิดีโอเยอะอันนี้ก็แล้วแต่เรา แต่ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนนะคะ 4-5 แพลตฟอร์มที่พูดมาสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ follower และก็คนที่เข้ามาสื่อสารกับเรานะคะ เขาจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะมีตัวตนจริง แล้วก็แคร์ทุกๆ คนที่เข้ามามีส่วนร่วมในเพจหรือว่า Account ของเขานั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้จบเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะเราก็มาเก็บรายละเอียดเพราะว่าตอนนี้เราได้ปลอกคออันใหม่แล้วอันนั้นน้องใส่แบบน้องใส่ไปแล้ว2ชั่วโมงเก่าแล้วว่าเอาแล้ว2ชั่วโมงถือว่าเอาแล้วเปลี่ยนค่ะบูบูมานี่มา มาเร็วมาเร็วโอ้อย่าเล่นตัวนะลูกมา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 โอ้คุณแม่รักนะคะ เป็นไหมเป็นไหมทุกคนเป็นเชื่อสิต้องมีเสียงสองสำหรับน้องหมาอันเนี้ยใส่ไป2ชั่วโมงแล้วลูก2ชั่วโมงก็คือตกเทรนแล้วนะคะเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนอันใหม่สวยงามใส่ไรนะคะมูมูโอเคโอ้ยไม่กัดคุณแม่นะคะนี่เดี๋ยวคุณแม่จะใส่ปลอกคออันใหม่ให้นะคะ นี่นะคะผลของการอยู่คนเดียวบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสังคมบ้างนะคะอุ้ยตายแล้ว น่ารักเห็นไหมคะอามูนั่งลงนี่นั่งลงสั่งให้นั่งได้ด้วยอะขอมือ เชื่องจริงๆเลย เป็นไงคะน่ารักสดใสใช่ไหมคะดูสิน้องดูชอบอ่ะน้องยิ้มอ่ะดูแววตาของน้องสิน้องมีความสุขกับการได้ปลอกคออันใหม่ที่คุณแม่ทำให้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ทำปลอกคอให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณแบบนี้เขาก็จะมีความสุขมากๆนะคะอ่ะยังไงลองไปทำกันดูนะคะเห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยแล้วก็สามารถทำแล้วก็เปลี่ยนให้น้องได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ก็คือไอเดียดีๆนะคะสำหรับการประดิษฐ์นะคะแนวคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณรักนั่นเองค่ะถ้าเผื่อว่าใครชอบไอเดียนี้นะคะก็สามารถกลับเข้าไปดูได้อีกนะเพื่อที่จะมาทำได้นะคะหรือว่าไปดูรีรันได้ที่ www.etvthai.tv นั่นเองค่ะนอกจากนี้ในนั้นยังมีงานสร้างสรรค์งาน DIY อื่นๆให้คุณได้ติดตามอีกด้วยนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอพามูมูไปเดินโชว์ตัวก่อนนะเพราะว่าได้เวลาเดินเล่นของมูมูพอดีเลยนะคะเดี๋ยวพามูมูไปเดินเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ DIY Club คลับของคนรักงานสร้างสรรค์วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มูมูสวัสดีสิคะ โอ้ยสวัสดีได้ด้วยอ่ะสวัสดีอีกรอบโอ้เก่งมากค่ะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะลูกนะไป วิธีการวางเรานำหน้าถูกนะคะหน้าที่ถูกหน้าถูกคือไม่ใช่อ๋ออันนี้ราคาถูกอันนี้ราคาแพงไม่ใช่นะหน้าถูกคือหน้าที่เป็นลายนะคะ ด้านนอกนะคะ ไม่น่าเลยไม่น่าอธิบายตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็ ยังมีอยู่ไหมคะ แบบเป็นแม่หญิงอะไรเงี้ยแม่หญิงน้องเดียท่าต้องถอยหลังอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้